สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ สถานการณ์รักนะ ของครึ่งหลังพฤษภาคมนะคะ ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์หรือคนที่เกิดเดือนสิงหาคม ใครที่อยากสมัครสมาชิกช่องนะคะ 65 บาท รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครก็ขอบคุณมากๆ ทุกการสนับสนุนที่มียอดดูนะยอดวิวสูงนะ ราศีสิงห์ ขอบคุณทุกๆการ support นะคะ ใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ โอนยอดแล้วก็แอดไลน์ ID ส่งสลิปนะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยราศีสิงห์พลังงานคุณนะคะ King of Swords คนที่คุณไปปฏิสัมพันธ์ด้วย Ace of Wands นะ ในความสัมพันธ์แปดไม้เท้า แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ครึ่งหลังนี้สี่ถ้วย หมอแจนมองเห็นถึง ตอนนี้ตัวคุณนะคะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คือใช้เหตุผลนะคะทางด้านสติปัญญานะการกระทำมองมากกว่านะมีความเย็นชาในความรักความสัมพันธ์นะคะคือเป็นคนจริงจังมากกับความสัมพันธ์นะถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ที่ไปไม่ได้หรืออะไรสิ่งเนี้ยนะคุณจะพยายามไม่สนใจนะคะแบบตัดใครบางคนออกไป จะไม่เอาประสบการณ์เดิมที่ผ่านเข้ามาในความสัมพันธ์ ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้คุณเสียใจนะถ้าคุณรักใครง่ายหรือว่าความรักหรือคุยกับใครบางคนแล้วทำให้คุณนะคะผิดหวังเสียใจในอดีต ตอนนี้คุณจะใช้เหตุผล คุณจะไม่ใช้อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนำสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังดูหรือกำลังคุยหรือเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ คือประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนคุณคุยกับใครบางคนแล้วคุณลืมใช้เหตุผลนะคะควบคู่กับความอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยนะมันก็เลยทำให้ที่ผ่านมานะคุณผิดหวังบาดเจ็บเสียใจ ตอนนี้คุณไม่ได้สนใจกับความรักเท่าไหร่หมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คนที่คุณไปปฏิสัมพันธ์ด้วยตอนนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับคนที่ร่วมงานกับคุณมากกว่านะคะตอนนี้ความสัมพันธ์น่าจะไม่ได้พูดคุย น่าจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะคะ คนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์ที่แบบเร็วนะคะ ก็คือต้องมีการพูดคุยหรือนะติดต่อสื่อสารประสานงานหรือรู้จักกันแบบนานมากๆ แล้วก็น่าจะเรียกร้องความสำคัญการเอาใจใส่อะไรสิ่งนี้แต่ตอนนี้ตัวคุณนะไม่ได้พร้อมที่จะทำสิ่งนั้นเหมือนคนที่พักแล้วก็กลับมารักตัวเองนะคะ จะทำอะไรก็ต้องแบบเป็นจริงจัง ถ้าจะคุยแบบเล่นๆก็คือคุณก็คุยได้นะคะ แต่คุณยังไม่ได้ไปโฟกัสที่พวกเขาเหล่านั้นแหละ คุณให้พลังงานแค่สัก 10%ในด้านความรักความสัมพันธ์จากสิ่งที่ประสบการณ์ที่คุณผิดหวังเสียใจกับใครมามากๆมองเห็นถึงสถานการณ์นั้นนะคะ ทีนี้ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ย The High Priestess นะคะ เรามีความน้อยใจ นะมีความน้อยใจว่าเอ๊ะทำไมความรักความสัมพันธ์เนี่ยตอนแรกนะเข้ามาแบบพูดคุยแบบดีเลยนะแต่พอผ่านไปสักพักสักระยะหนึ่งทำไมมันถึงความสัมพันธ์ไม่พัฒนาไปไม่ราบรื่นนะมันทำไมถึงเรารู้สึกเหมือนเงียบเหงาน้อยใจอะไรสิ่งนี้นะคุณกำลังรู้สึกสิ่งนี้แล้วก็ซ่อนความรู้สึกไว้นะซ่อนความรู้สึกของความไม่สบายใจหรือความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยหมอมองเห็นถึงบุคคลอื่นที่มันวุ่นวายในความสัมพันธ์นะคะ ก็คือทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าน้อยใจหรือคนคนนั้นที่เราไปชอบไปปฏิสัมพันธ์นะคะ คือเกี่ยวข้องกับงานของเราเขาอาจจะเป็นคนที่ดูดีโดดเด่นด้วยนะคะแล้วก็มีคนไม่สนับสนุนในความรักความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้นะคะหรือมีคนจับตามองดูอยู่ในเกี่ยวกับงานหรือหน่วยงานนะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้ต้องปิดบังซ่อนเร้นทีนี้บางคนนะคะหมอมองเห็นถึงบางความสัมพันธ์นะคะเราไปเจอใครบางคนที่ทำให้เราอยู่ในตำแหน่งสองตำแหน่งรองนะ ก็ต้องพิจารณาดูนะคะว่าคุณอะไปเจอใครอะไรอย่างไรนะพิจารณาเพราะว่าบางทีคนที่เราไปสนใจนะคนคนนี้อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีโปรไฟล์ดีและเขาไม่ได้บอกเราว่าเขาอะมีคนของเขาแล้วเราไม่ได้รับรู้นะคะอะไรสิ่งนั้นนะเหมือนเราโสดมานานพอมีคนคนนี้เข้ามาพูดคุยและเราอะลืมที่จะดูอะไรสิ่งนี้ไปก็พูดคุยกับเขาไปแต่ทีนี้พอเรามารู้อีกทีหนึ่ง เรากลายเป็นคนที่เขาเหมือนแบบว่าตอนแรกเหมือนสนใจนะคะพอนานไปคนนี้ก็ลดความสนใจลงเพราะเขามีคนของเขาแล้วก็เลยไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ ไม่สามารถคบขยับความสัมพันธ์ไปอีกระดับหนึ่งหรือไม่สามารถโทรหาเราได้ในหลังจากที่ไม่ได้ร่วมงานกันแล้วหรืออาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารหาเราทำให้เรารู้สึกคิดและก็กังวลนะคิดมากในความสัมพันธ์ว่าเอ๊ะทำไมอะไรอย่างไรเหมือนเขาจะจีบเราเหมือนจะพุ่งเข้าหาเราแต่ในท้ายที่สุดความสัมพันธ์นี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือน เพื่อนเหมือนมิตรภาพนะแบบทำให้อารมณ์เราน้อยใจและไม่มีความสุขแนวโน้มนะคะความสัมพันธ์นะคะ คือเราอะไม่สามารถควบคุมการคุยแค่คุยนะคะยังไม่รอดอะ คือเหมือนราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยคุยกับใครนะ ไม่ได้คุยตลอดอะ <laughs> นะคุยปุ๊บคนนี้ก็จะหายไปทำตัวเงียบหายไปให้เราสงสัยลังเลในความสัมพันธ์แล้วก็น้อยใจว่าเฮ้ยพวกเขาเหล่านั้นมาคุยกับฉันเนี่ยเขาไม่มีความสุขเหรอวะหรือมันเป็นยังไงทำให้คุณรู้สึกเหมือนเบื่อหน่ายตอนนี้เหมือนคุณอารมณ์แบบเบื่อหน่ายนะคะอยากหาอะไรที่มันแบบมีความสุขต่อใจได้ไหมอะไรสิ่งนี้หรือบางทีเราไปเจอใครบางคนที่เหมือนแบบ คนขี้เบื่อนะคะตอนแรกเหมือนแบบอารมณ์ดีมีความสุขก็อยากคุยกับเราพอสักพักหนึ่งอารมณ์ไม่ดีก็ไม่อยากคุยกับเราอะไรสิ่งนี้เหมือนเป็นคนที่แบบเลือกมากขี้เบื่ออะไรสิ่งนี้นะแล้วมันก็เลยทำให้ พลังงานของเขาคนนั้นเนี่ยถ่ายเทมาที่เราเวลาในการปฏิสัมพันธ์อะไรสิ่งนี้นะคะ เหมือนว่าเขาอ่ะกำลังเรียกร้องนะคะว่าเขาต้องสำคัญ อยากจะให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่ตัวเขาอ่ะกลับทำให้เรารู้สึกไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจแล้วรู้สึกเราอ่ะไม่ได้เป็นคนสำคัญ และก็หมอมองเห็นถึงพลังงานของใครบางคนที่เจอคนของคนอื่นจริงๆ มีเรื่องศีลธรรมนะคะ แล้วก็ การมองหรือการตัดสินของสังคมหรือศีลธรรม แสดงว่ามีใครบางคนที่เจอคนของคนอื่นจริงๆนะคะเพราะว่าวันนี้ไพ่ High Priestess ขึ้นแล้วก็ไพ่ขยายแนวโน้มในอนาคตเนี่ยเราเจอคนของคนอื่นจริงๆ เช่น คุณคุยกับใครบางคนที่ร่วมงานหรือเป็นเจ้านายหรือชาวต่างชาติเนี่ยนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้คือหนึ่งไม่ซื่อสัตย์นะคะสองมีคนของตัวเองแล้ว แล้วก็แค่อยากคุย คืออารมณ์ซ่อนเราไว้คุย แต่ไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้จริงจังไม่ได้ชัดเจนอะไรสิ่งนี้ได้ด้วย ต้องคอยต้องพึงระวังนะคะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ครึ่งหลังพฤษภาคมนี้นะหมอเห็นถึงคุณไปเจอพฤษภนะคะเมษ นะคะ ราศีกุมได้ด้วยนะคะ บางคนก็คือเขาต้องการ เหมือนว่าตัวเองอ่ะเป็น popular เป็นซูเปอร์สตาร์เพื่อให้เราเอาใจใส่อะไรสิ่งนี้นะในการคุยเหมือนว่าถ้าเขาทักหาเราเราก็จะตอบเขาเสมอเสมอไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเขาจะหายไปนานแค่ไหนพอกลับมาเราก็จะยอมคุยกับเขาเหมือนเดิม นะถ้าเราเป็นสิ่งนี้นะคะ ก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยนะคะเหมือนการกระทำที่ลดคุณค่าตัวเอง เหมือนว่าการ standby รอใครคนใดคนหนึ่ง ความจริงราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ไม่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งนั้นนะคะ เพราะเรา นะมีดีมากพอนะไม่จำเป็นจะต้องรอใครบางคนที่หายจากเราไปด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่พอเขากลับมาก็ทำเหมือนเป็นว่าไม่มีอะไรเลย ก็ทักคุยเหมือนเดิม เราก็คุยเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะไปได้แค่ไหน เป็นสิ่งเนี้ยวนลูปแบบกลับมาคุยนิดนึง แล้วก็หายไปไม่รู้นานแค่ไหน แล้วก็กลับมาคุยมาทักนิดนึงและให้เราแค่ลังเลสงสัยว่าเออเขาจะจีบเราใช่ไหมเขาจะชอบเราใช่ไหมอะไรสิ่งเนี้ยหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ เหมือนคนขี้เหงาพอเหงาปุ๊บเขาก็นึกถึงเราได้ ถ้าเขาไม่เหงามีความสุขในชีวิตของตัวเอง หรือมี activity อะไรของเขาที่เขาจะทำเขาก็ไม่ได้นึกถึงเราอะไรสิ่งเนี้ยหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ ช่วงนี้หมอมองเห็นถึงคุณรู้สึกเหมือนทำตัวแบบเบื่อหน่ายเย็นชานะคะ ไม่ได้หากมีความรักความสัมพันธ์หรอกแบบ มีแต่คนเข้ามาทำให้เราอะจริงๆ เราอยู่ด้วยตัวของเราคนเดียวเรามีความสุขดีนะคะ ถ้าเรามั่นใจในตัวเองเราประสบความสำเร็จทางการงานพอคุณจะเริ่มมีความรักหรือเริ่มมีใครคุยนะ มันจะเป็นแบบคนที่เข้ามาคุยส่วนใหญ่ทำให้คุณเสีย self หมอเห็นถึงสิ่งนั้น น้อยใจอะว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่ดียังไงวะพวกนั้นถึงคุยกับฉันไม่รอดสักทีอะไรสิ่งเนี้ยหมอเห็นถึงพลังงานนั้นอะมันก็เลย เกิดการเบื่อหน่ายนะเบื่อหน่ายของอารมณ์ความสัมพันธ์เนี่ย ก็เลยแบบไม่ได้อยากจะคุยกับใครอะแบบ ไม่เอาอะเบื่อนะคะไม่อยากคุยนะเซ็ง เหมือนมีคนมาจีบคุณนะเข้าหาคุณเนี้ยคุณก็ปฏิเสธเลยว่าโอ๊ยฉันอยู่โสดฉันอยู่ตัวคนเดียวอ่ะฉันมีความสุขเพราะฉันดูแลตัวเองได้ไม่ได้สนใจจะคิดว่าแก่มาใครจะเลี้ยงมันไม่ได้ไปยาวไกลอะไรขนาดนั้นนะคะมันเป็นความเบื่อหน่ายอ่ะแบบ รำคาญอะไรสิ่งเนี้ยหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะเพราะว่ามันวนลูปมาแบบเนี้ยน่าจะ เกือบ2 ปีมาแล้วที่ผ่านมานะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะ เอาละค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะครึ่งหลังของเดือนพฤษภาคมบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะเพื่อนๆนะคะก็อ่านตามหน้าไพ่และแปลตามหน้าไพ่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะปรึกษาดูดวงส่วนตัวนะคะถ้าแบบพูดคุยให้ดูดวงแบบโทรคุย30 นาทีนะคะ กด โอนยอดเสร็จก็กดลิงก์ไลน์แล้วก็ส่ง sales slip เข้ามาเดี๋ยวเราจะรีบให้คิวนะคะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ